Zombie Apocalypse.
ไปเราคือแก๊งซานต้าผู้มอบความสุข
แล้วก็ไม่บอกให้ใส่
สำหรับคนที่หลับและที่เผลอ
มอบความสุขให้เราอะดิพี่
<laughs> มอบความสุขมอบความสุขให้ตัวเอง
เออผมไม่มอบความสุขให้คนอื่นเลยดิพี่
เฮ้ยสองคนฝั่งขวานั่นเขาอยู่คนละแก๊งกับเรานี่หว่ากี้เขาไม่ใส่ชุดซานต้ามา
เขตไปปะ
นั่นน่ะสิพี่
เออเราจะไปมอบความสุขให้คุณผู้ชมมะเนี่ย
เขตไปปะเนี่ย
ไปแป๊บนึงพี่จะเคลียร์ของก่อน หรือว่าไม่เคลียร์
เราเป็นแก๊งซานต้าที่มอบความสุขให้เนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เอาไว้
เอากองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บมาเก็บก็ได้
พี่ขับเลยนะ
ไปไปปึ๊บนี่เป็นไงตะเก่งเท่อะดูปืนดูปืนเคยเห็นปืนป่ะเนี่ยใหญ่ไปปิกาจูตะเก่งอีกนะกระบอกเนี้ยบอก
เดี๋ยวขอดูบ้าน
โอ้ย
เลย แน่แน่ เน่เน่เน่โผล่หน้ามารับลมเลยลิ้นห้อยแหบๆเห็นเปล่า ทำได้เปล่าโถทำได้เปล่า
พี่เปิดไซเรน
เอ้ยอย่าเปิดไม่เอา
นะไปแบบยิ่งใหญ่
ห้ามพูด ไม่เอายิ่งใหญ่ ไปถึงจะโดนต้อนรับแบบยิ่งใหญ่อะสิ โผล่หัวมากินลมก่อนแมบ เซนต้ามาแล้วจ้า เซนต้ามาแล้ว
อันไหนวะ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ก้อนหิน
ไหน บ้าน
จอดไม่ต้องใกล้มากก็ได้นะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูก่อน
ยังไม่เห็นเลย
คือผมยังไม่รู้ไงที่บ้านมันบ้าน
เออใช่
เอออยู่ตรงไหน
เราจอดแถวๆนี้หาซุ่มพุ่มจอดแล้วก็ปูพรมวิ่งหาดีกว่า
อ๋อ
อ๋อยัง
เอาไง
อ๋อชนแล้ว
เออ
เขตดูในดิสให้หน่อยเลยถึงยังใกล้ถึงไหม
ลงเลยเปล่า
อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
อ๋อชนแล้ว
นั่นไง
โอเค
นั่นน่ะ
จอดเนินนี้เลยจอดเนินนี้เลยเนี่ยไม่ทันแล้วล่ะมาขนาดนี้เขาได้ยินแล้วล่ะเออ
โอ้แค่นี้นะไม่ทันราคาไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
มันไปตาม
ถ้า
เอาไปเถอะ
marker ครับ
เจ้าของบ้านอยู่ก็รู้แล้ว
เออไปหามันเถอะ
ไปไปไป เดี๋ยวเข้าไปนี่ก่อนเดี๋ยว
marker กลางๆขับขึ้นไปเลยครับ
เฮ้ยเซนต้าเปลี่ยนชุดอยู่แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับขอเซนต้าดูทำเลให้ก่อนนะ
ขับตรงไปเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว เราอยู่แถวนี้ก่อนไหมเมื่อกี้ที่ตานามาสืบลาดเราอ่ะตานาวิ่งรอบบ้านยัง
บอกว่าวิ่งรอบแล้วอ่ะ
แล้ว
เรียบร้อยโอเคงั้นลุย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 
ไปลุย
บึ้มบึ้ม
บ้านเด็กเล็กแดงก็ไม่สนเซนต้ามามอบความสุขให้ถึงหน้าบ้านแล้ว ตูมตูมตูม
ล็อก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 มีกล่องมีอุ้ยตู้เต็มเลยไข
แล้วทำไม ผม
ไขดิ จอมโจร
ปักกว่าปืนถือไม่ได้อะ
ถึงแล้วไม่ใช่วะ
โอเค เดี๋ยวดูอันนี้ให้เดี๋ยวดูลาดเราข้างนอกให้ปุ๊บ
โอ้โห ล็อกทองด้วย
ยังไม่ถึง
ไม่น่าหมอบเลยเนาะ ชุดซานต้าแบบนี้
ติดถนนเส้นขาวอ่ะ
นี่ไงเจอแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วพวกพี่ถึงกันแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้ก็กระจายตัวกันอยู่ดูรอบๆให้หน่อยเผื่อเจ้าของบ้านกลับมา
แล้วใครเขามาสร้างตรงนี้วันนี้บ้านอย่างเงี้ย
ได้ยินเสียงรถโอเค
ทำไมผมบั๊กเหรอทำไมผมถือปืนไม่ได้วะ
รถพวกเราเอง ภาษาเปลี่ยนภาษายังโตภาษาที่เป็นคีย์บอร์ด
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วนะแต่ว่า
เฮ้ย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 เอาให้ดีนะไม่เล่นแล้วนะเอาจริงจังแล้วนะตอนนี้ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า
ปืนยังไงวะเนี่ย
ได้หนึ่งงาน
ได้หนึ่งอันโอเคแล้วตาโอถือปืนถือดาบถืออะไรได้ไหมน่ะ
ถือไม่ได้เลยเนี่ยตอนนี้
วิ่งมาหาผมดิ
มันต้องกระตุ้นครับ
มันต้องเจอหมัดเคลี้ยงควาย
คือมันกดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เออมาไม่ต้องพูดเยอะมา เอาไปหนึ่งดอกได้ไหม
แต่แล้ว
เออเห็นไหมมันต้องกระตุ้นไง
เหี้ยอะไร
รับเลยพี่
ร่างกายอยากโดนปะทะไงเห็นไหม
พันยาด้วยนะ
พันยาด้วยนะ เท้าผมหนักนะผมเตะไปเมื่อกี้
เอาชิบหายละ
ว่านหางจระเข้ไปหาเก็บไปแถวนี้มีเยอะแยะไป
โอ้โหทำไมออกรบหรือว่าออกมาข้างนอกไม่ชอบพกผ้าอีกแล้วเนี่ย
เออ
ว่าตัวเองพกหรือเปล่าวะเอ้ยกูมี จะได้ไม่กระโดนเขาด่า ว่านหางจระเข้น่ะอะโลเวล่ากินได้ทาได้ แต่ห้ามทานะเดี๋ยวมันจะบวมนะ
แกทำบ่อยเลย
เฮ้ยเขาว่าทาได้นะ
แกทำบ่อยเลย
ไม่รู้ยังไม่ลองเลย คุ้มกันนะครับคุ้มกันคุ้มกัน
เป็นไงบ้างกี้
ว่ายังไงบ้าง
สองอัน
มันไม่มีแค่มันไม่อ๋อมันมีสาม
สองอัน น่าจะสามน่าจะสาม
มันใส่ล็อกสามเลยเหรอ
เพราะประตูบ้านมันล็อกสามอยู่แล้ว ประตูบ้านใส่ล็อกสามโอเคสามอัน
สามอัน
ไปเข้า
เคลียร์เข้าไป ตุ้ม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 
ตู้ ล็อกไหม
ไม่ล็อก
อ้าวว่ามาเฟลซะมั้ง
โอ้โหเอ้ยอย่างดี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 
โอ้โหไขควงประแจล็อก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออสิ่งนี้ที่เราต้องการ
ล็อกสี่ตัวเก็บเลย
อย่างดีอย่างดี
สิ่งนี้แหละที่เราต้องการขอดูของมั่ง
เกาะ เกาะ
มีสองตู้สองตู้แล้วก็สิ่งที่เราต้องการเอ้ยแล้วก็มีบ่อน้ำให้กินขอกินน้ำก่อน
เฮ้ยคาราบิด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 
โอ
ไปไป้โอ้โหระเบิดมือระเบิดมือ
ใครกินน้ำใครหิวน้ำกินเลยกินเลยมากันเหนื่อยก็กินน้ำก่อนเออ
ธงไงอะผมกด F ผมกด F เหรอไงอะธง
ธงเหรอไม่ต้องโกรธไม่ต้องยึดหรอก
ยึดไม่ได้พี่ตอนนี้ยังไม่ได้
เออยึดไม่ได้เพราะมัน
เฮ้ยออกรถออกมา
ยังอยู่นอกเวลา แล้วก็รออะไรอะพ่อหรือเตียงไง ไม่ต้องรื้อก็ได้มั้ง
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
ไม่ต้องรื้อลืมไป ลืมไป
ยังทำอะไรไม่ได้ใจเย็น
ลืมไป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 ซานต้ามามอบความสุขให้เรียบร้อยกลับบ้าน
ไปบ้านหลังต่อไปครับ
มาเร็วไปไว
ตรงไหนอีกหลังนึงอะ
ได้ความสนุก
โอ้โห
ตนะไม่มาบอกเลยพลาดสนุกเดียว
ตรงไหนหลัง
มาแป๊บเดียวมาไวไปไว
อีกหลังไม่รู้อ่ะ
ไปซานต้าไปอยู่ข้างหน้าไป
ไปซานต้านั่งคู่กันซานต้ามามอบความสุขให้ซานต้ากลับ
เจสนำสิอยู่ไหน
อ๋อบ้านเก่าเหรอพี่
จำไม่ได้พี่ ไอ้หัวโค้งฟ้ามือเปล่าวะ
อยู่ตรงบ้านเก่าเราอ่ะบ้านเก่าเราที่เคยเราเคยเล่นอ่ะเซิร์ฟไหนไม่รู้อ่ะที่สร้างZ1อ่ะ
อ่ะตรงไปเลยกี้
ปืนแม่งบั๊กว่ะ
E ไปเรื่อยๆมั้ง
ไปซานต้าไปมอบความสุขให้ต่อ
W ไปเรื่อย
W ไปเรื่อยๆเหรอพี่ไม่มีไอ้นี่มาเข็มทิศ
นี่ป่ะแล้วก็ขึ้นเนินหน้านี่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เส้นขาวอะเส้นขาวอะเส้นขาวเลย
ไปปล้นบ้านเจ้าของ
เอาของเก็บในรถก่อนก็ได้นะของที่ได้มาเมื่อกี้ชิปซีเก็บไว้ก่อนเพราะไม่รู้ว่าหลังที่เราจะไปต่อไปเนี้ยจะได้รับการต้อนรับรุนแรงหรือเปล่า
มันมีเหมือนระเบิดยาวๆเลยอันนึงอ่ะ โคตรแม่งโคตรกินช่องเลย
เดี๋ยวค่อยไปดูกันที่บ้าน
ป่ะ
สรุปโอเค
ใส่รถดิพี่ใส่รถไปเลย
ฝั่งนี้ป่ะพี่
ใส่รถแล้วใส่รถแล้วเอารถเก็บก่อนเอารถแอบ
แล้วก็
เดี๋ยวใส่รถกัน
แอบหน่อยเอารถแอบแอบ
กิบล็อกใส่ ล็อก5 อัน
เอารถแอบแอบแล้วก็เอาของใส่รถไว้
เฮ้ยมีคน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 ฝั่ง
ใส่ไปแล้ว
ใจเย็น
ตรงข้าม
ตรงไหนอะพ่อ
พบผมเปล่า
ไหน
ทำไมเอ้ยพวกมึงเหรอมึงไปถึงแล้วเหรอ
สี่คนน่ะโอ้ตกใจเลยเฮ้ย
เฮ้ย มันเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนเสียง
ไม่เราเฮ้ยเห็นบ้าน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 
อะไรอะ
อยู่ข้างหน้าแล้วอยู่ข้างหน้าแล้วเสียงรถน่าจะได้ยินถึงแล้ว
ตลาดพี่
โอเค
แล้วเห็น
เดี๋ยวขอเซนต้าส่องดูก่อนนะเซนต้าอยากมอบความสุขให้บ้านนี้ขอส่องดูทำเวก่อน
เดี๋ยว พี่ผมถามหน่อยใครเก็บนั่นมาพี่
อะไรอ่ะ
อ่า คบเพลิง
พลิกล็อก ฮะ
ฮะ
คบเพลิง
พี่นี่แหละเก็บมาไอ้แท่งๆกลมๆยาวๆใช่ป่ะ
ใช่
ยังจะไปเอาของเขาอีกเหรอ
เอาให้หมด
คบเพลิงก็เอาละ
ก็เป็นโจรนะโจรน่ะโจรก็ต้องเอาดิ
เอ้ยเราเป็นแก๊งเซนต้ามอบความสุขเราเอาของเขาหมดเลยแล้วเขาจะมืดมิดอะดี
เราเป็นโจร
คบไฟก็เอาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะ body check ก่อน
ครับผมเดี๋ยวผมทอดทีหลัง
เดี๋ยวพี่เป็นให้ fame point พี่ยังพอมีอยู่ ฝากเฝ้าของเลยนะเดี๋ยว body check ให้รอบบ้าน
เปลี่ยนเยื่อหน้าบ้านเขา
ไปแล้วนะโอ้ยปืนลืมไปขวานกับปืนอยู่ที่พื้นดูให้ด้วยนะครับไปแล้ว ผมไปแล้วนะครับ
ปืนแกสไลด์เหรอ
.22ไม่ใช่ก็เป็น snipe อ่ะเป็น snipe ล่าสัตว์เดี๋ยวผมวิ่งเช็คให้แป๊บนึง
ยาว
วิ่งซิกแซกป๊อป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 จำแนวผมวิ่งให้ดีนะป๊อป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 
กำแพงชั้นเดียวน่าจะมีล็อกสองล็อก
โอ้ยปืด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 
ต้องดูประตูอะประตูแม่งที่ไหนวะ
เอ้ยชอบ นี่ประตูมีข้างๆล็อกเดียวอ่ะเฮ้ยอ้าว แล้วทำไมพี่เห็นล็อกเขาอ่ะ
อ้าว
อ้าวทำไมพี่เห็นล็อกเขาอ่ะ
ก็แสดงว่า
ล็อกเดียวเลยเนี่ยแป๊บหนึ่ง
เอาคงแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่ผมก็เห็นผมเห็นเลือด
ธงหาย
รีมูฟล็อก แป๊บ
ธงหาย
รีมูฟล็อกได้ด้วย
ธงหาย
อ้าวสบายละแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เข้าเลยป่ะ
ใจเย็นใจเย็นผมเข้าหน้าบ้านมาแล้วปั๊บ
บ้านมันโดนแล้วหรือเปล่าวะ
ใช่ปะเนี่ย
บ้านโดนบึ้มแล้วเปล่าดูดิ
ไม่รู้อ่ะ
มันย้ายน่าจะย้าย
ดูของในตู้ก่อน
ย้าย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 แล้ว
ก็ ไม่มีของ3ตู้นี้ไม่มีของห้องเล็กล่ะมีหรือเปล่า
ไม่มีห้องเลยไม่มี
ได้แล้ว
ห้องเล็กไม่มี อะไรอ่ะก็ตกใจเลยทำไมวิ่งมาเห็นไอ้นี่วะเห็นล็อกได้
นี่ผมมานานแล้วล่ะ
เฮ้ย
3ตู้4ตู้ มีแต่เกาะเบา มีคันเบ็ดว่ะตนะ ถูกใจสิ่งนี้ว่ะคันเบ็ด ไปละ
เองยังไม่เคยได้ใช้เลย
โอ้ตายแล้วเซนต้าผิดหวังมากบอกเลย บ้านใหญ่โอ้โหแต่ว่าเฮ้ยเอาล็อกทองกลับบ้าน ล็อกทองพี่ทิ้งมาหน้าประตูเมื่อกี้ แค่ธงก็อยู่เนี่ย
เลิกไปแล้วมั้ง
มันย้ายแล้วไงพี่
Stop Take Over อีก5ชั่วโมงใคร Take Over อ่ะ
ไม่รู้
ไม่ใช่พวกเรา
ไม่ใช่พวกเรานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
stop ไหม stop ไหม stop ไหม
ไม่ต้อง แต่ล็อกนี้ไม่มีล็อกใช่ไหมตอนอาร์ตมาไม่มีล็อกใช่ไหม
ไม่มี ไม่มี
นี่ต้องขายไปแล้วล่ะผมว่า
เดี๋ยวลองคลิกขวาซูมดิมีอะไรฝังอยู่ใต้ดินปะ
ไม่เห็นมันจะไม่เห็น
แล้วล็อกทองตรงนี้อันนึงไปไหนอ่ะ เก็บให้หน่อยเนี่ยเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยโอเค
แก เก็บแล้วไปเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วไป
กลับมา <laughs> บ้านใหญ่ ได้แค่ล็อกทองอะไรวะ อันเดียวสุดยอด ปะ
ได้คันเบ็ดหนึ่งอันกลับบ้าน
คันเบ็ดคนละอันแล้วก็ล็อกทอง
ป้ากลับดีกว่าป้า
ไป
แล้วผมก็ได้ของแรผมมาละพี่
ของแร่อะไรวะ
หน้าบาย
หน้าไม้ด้วยเออ
<laughs>
อ๋อ
ไปกลับบ้าน
รถอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
เน้นของแกจอดไปพุ่มไหนวะเนี่ย
โอ้โหไม่เฝ้าไว้เลยอ่ะ อุตส่าห์
เฮ้ย จริงๆนะเนี่ยหาพุ่มไม่เจอเนี่ย
มาวิ่งแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
มีเปล่าเนี่ย
ตายแล้วชุดซันต้าผมไม่ได้นะ
นี่อยู่ที่ผมนี่
นี่
ไปหาต่อว่า
ชุดซันต้าผมไม่ได้นะ
เอากางเกงเอาถุงเท้าใครมาใส่หน้านะ
นี่ รองเท้าอะไร คันเบ็ดฟับ ปืนฟึบ คันเบ็ดขึ้นมา
นั่นแหละกลับบ้านแล้ว
เอาไงต่อ
โอเคกลับบ้านดิ กลับบ้านไปดูของที่ปล้นมาได้
โอ้โหอย่างรวยอ่ะค่าน้ำมันยังคุ้มเลย
รวยจัด คุ้มไหมเนี่ยกับที่ไขเนี่ยเฮ้ยแต่คุ้มอยู่คุ้มอยู่เราไขใช้ไปไม่ถึง100แล้วได้บ้านแรกมา
ผม สำหรับผมคุ้มจริงคุ้มมากๆ
ได้บ้านแรกอะคุ้มบ้านแรกเดี๋ยวขอกลับไปดูของหน่อย
คุ้มมากๆ
โอเค กลับบ้านเรา
บ้านแรกอะคุ้มบ้านนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
บ้านแรกคุ้มอยู่บ้านนี้ได้ล็อกทองมาก็ถือว่าคุ้มอยู่ได้ฟรีด้วย ไม่เสียอะไรไม่บาดเจ็บ มันหายคาใจด้วยไงเรามาปล้นแล้วใช่ไหม เราจะได้รู้ว่าหลังนี้ว่าเราโอเคแล้วเราเคลียร์สองหลังแล้วแถวนี้
จะได้รู้
เดี๋ยวไปหลังต่อไปนู่นปะทะเล
เป็นเลยเหรอ
ไปเลยแม่หรือว่ายังไง
ได้ยังไงได้หมดอ่ะ ไปเลยใช่ไหม เราจะกลับบ้านก่อนไหม
ก็ กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
มือสนอเรานี่จบมาจากบางขวางนะเว้ย
เอาไหม
แต่อีกบ้านใหญ่หนึ่งแม่งโคตรฟิลอ่ะกูได้ล็อกทองมาอันเดียวกับคันเบ็ดคนละอัน
แย่นะ โอ้ย
อุ้ย อันนี้กี้หลุดแน่เลยเนี่ย
ไม่ลด
ไม่หลุดแต่ทำไมภาพกี้พี่เห็นกี้ชนก้อนหินอยู่ไม่พักเลย
เอาไม่ ชนก้อนหินอยู่เนี่ยนะโอ้โหเห็นกูแล้ว
อ้าววาร์ปไอ้เหี้ยเซิร์ฟเป็นที่เซิร์ฟว่ะ
เป็นที่เราหรือเปล่า
ไม่น่าจะเป็นที่เซิร์ฟมั้ง
น่าจะเป็นที่เซิร์ฟ
อยู่ดีๆก็เห็นกี้ไอ้นี่ชนก้อนหิน
ดีแล้วพี่ถ้า
เมื่อกี้
พี่หลบหน่อยหลบหน่อย
ขับรถแล้วแหลกดีกว่าเล่นแหลก
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเนี่ยเซิร์ฟวาร์ปกันแล้วเห็นกันแวบวับแวบวับ เห็นวาร์ปกันวุบแวบวิบวับ มาครับ มาสรุปยอดที่เราไปปล้นได้เมื่อกี้ได้อะไรบ้างโอ้ ได้อะไรบ้างเนี่ยเยอะอยู่นะ อ่ะยังมีเบ็ดตกปลาที่ผมอยู่ด้วย
โคตรน่าอายสุด
ได้เยอะได้เยอะได้1 2 3 4 Advanced Lock โอ้ เฮ้ยถือว่าเป็นของสำคัญเลยเนี่ย
ก็ล็อก ที่ล็อกได้เยอะกว่านี้พี่เหรอ
ประมาณนี้ละมั้งใช่ไหมประมาณนี้ได้ไหมที่ได้มา
ประมาณ นี้แหละพี่ ประมาณนี้ได้
เฮ้ยเราได้ล็อกทองเขามาด้วยกี่ออนเนี่ย1 2 3 4 5 6แล้วก็ได้ Advanced Lock Pick มา 1 2 3 4 5 6โอ้ย
อ่ะกระเป๋าเนี่ยเผาทิ้งเลยดิ
โอเคโอเคถือว่าการปล้นครั้งนี้ซานต้าผู้มอบความสุขให้กับน้องๆไม่ได้มอบให้คนอื่นนะมอบให้กับพวกเราเอง
เอา เอาผมไม่ใช่เหรอพี่
ได้
กระเป๋าผม
<laughs> โอเค
เมื่อกี้กระเป๋าผมเอามาทำไม
เฮ้ย
อ้าวไม่รู้พี่ก็เอามาเฮ้ย
อะไรกันเอาแล้วตะเก่งที่ขโมย
ผิดใบปะวะพี่
ตะเก่งขโมยกระเป๋า
ไม่
ถูกนะถูกนะ
แล้ว โอเค
กระเป๋าผม
เก็บของได้สรุปของแล้วครับเรียบร้อยการปล้นวันนี้แล้วก็ชุดอยู่ข้างล่างอีกนี่หว่าเนี่ยชุดอ๋อที่ได้มาใช่ไหม
เอา พี่
ได้ดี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 โอเค
เอาเกาะผมเอาเกาะผมเอาเกาะเลยอะ
อะไรครับ
เก่งปวดฉี่ก็ไปฉี่ไป
อ้าวปวดฉี่กันเนี่ย
โอ้ยควักดุนออกมาอีก โอ้ยเดี๋ยวไปเอาแว่นขยายก่อนเดี๋ยวไปเอาแว่นขยายก่อนแป๊บนึงแว่น
อ๋อเหรอ
เก็บไปให้หมดเลย
ขยายอยู่บ้านใครนะเอามาส่องดูของตะเก่งก่อนปิกาจู
แล้วเนี่ย
เอ้ย
แต่ล็อกทองเอ้ยแต่ล็อกกันพี่
พยายามงูเหลือมมันเนี้ย
เก็บไปดิล็อกทองอ่ะ
ล็อกทองเก็บไว้ก่อนก็ได้ล็อกทองเก็บไว้ก่อนเลยก็
ไปเก็บอ่ะ
ไม่มีใครเก็บพี่เก็บ
พี่เก็บก่อนเลย
เก็บว่าขโมยละ
ไม่มีใครเก็บพี่เก็บปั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 บ
บ้านผมเต็มแล้ว
ปับ ghillie suit เอามาด้วยนี่
เดี๋ยวมาสองอัน
ghillie suit ก็เอามาสีขาว <laughs> ไปแล้ว
ได้เกาะมาแล้วผมภูมิใจแล้วหนึ่งอันละ
โอเค
ถ้ามีขยะทิ้งบ้านนัดนะ
ได้ได้ได้บ้านขยะ
ไม่มือเนี่ย
บ้านนั้นคือบ้านขยะ
นี่ไงมีดมืออะไรไปทิ้งบ้านมันไปไหนบ้านไหน
ใช่ใช่ ไอ้มีดเอามาเดี๋ยวเอาเองผมเก็บ
<laughs>
นี่ไงโอ้มีเนื้อนี่ชุดเซนต้าโอ้เก็บไว้ก่อน
สะสมมีด
ชุดซานต้าชุดซานต้า โอเค เสร็จภารกิจวันนี้แล้ว